ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มา หั่นหยวกกล้วย ให้กับวัวเหมือนเดิมนะครับนี่ วันนี้เอามาให้แค่ต้นเล็กๆ2ต้นนะครับเป็นหน่อกล้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาให้เขานะครับ นี่รอกันอยู่นี่ครับ กินฟางรอ นี่ ครับ นี่ครับ ก็เป็นหยวกกล้วยล้วนๆเลยนะครับไม่ผสมกับลำไม่ผสมกับ กากน้ำตาลเกลืออะไรนะครับ ก็มี FC หลายท่านนะครับ บอกว่า ให้เอากากน้ำตาล แล้วก็เกลือ ผสมลงไปด้วยนะครับเอาลำผสมไปด้วยนะครับ แต่ของผมก็เอา ประหยัดไว้ก่อนครับ <laughs> ไม่ใช่ประหยัดหรอกครับจริงๆแล้วมันก็ไม่สิ้นเปลืองอะไรมากครับก็เอาแค่ต้นกล้วยให้เขาไปก่อนนะครับ คือเขาเฉพาะต้นกล้วยเขาก็กินดีอยู่แล้วนะครับก็เอามาแค่เสริมครับท่านผู้ชมไม่ได้ เน้นให้เขา จะบำรุงให้เขาอ้วนอะไรมากมายนะครับ นี่วันนี้ก็จะมาให้ดูไอ้น้ำด้วยครับว่าหลายท่าน ถามมาว่าในน้ำผสมอะไรให้มั่งครับผมก็จะใช้เฉพาะเกลืออย่างเดียวนะครับ นี่ <coughs> เกลือก็เป็นเกลือ แกงธรรมดาเนี่ยครับนี่ ครับก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นี่ครับเป็นเกลือเม็ด หยาบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดู ว่าผมใช้กี่กรัมกี่ ขนาดไหนนะครับในน้ำประมาณ1ถังครึ่งถังนะครับ นี่เขาก็กิน อย่างอร่อยของเขาไปนะครับนี่ ไม่ต้องผสมลำ ไม่ต้องผสมไอ้กากน้ำตาลหรือเกลือนะครับ ก็ถ้าเราฝึกให้เขากิน ต้นกล้วยเปล่าๆได้ก็ฝึกให้เขากินนะครับประหยัดไปนะครับ ก็ ลำก็ตอนนี้ก็กิโลกรัมแล้วก็ประมาณ5 บาทแล้วนะครับ20 กิโลก็ ประมาณ100 บาท120 บาทที่จังหวัดแพร่นี่ก็20 กิโล120 บาท เขาก็กินอร่อยอร่อย สไตล์เขาครับนี่ <laughs> เขาชอบต้นกล้วยครับมีตัวนำพากินตัวอื่นก็จะกินตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู การผสมเกลือลงไปในน้ำนะครับ ถังน้ำผมเอาไว้ใกล้ๆกับ ห้างนาตรงนู้นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักสวนครัวของ คุณลุงนะครับ ปลูก ถั่วฝักยาว ปลูกถั่วฝักยาวปลูกผัก คะน้า กระเทียมหอมแดงนะครับตรงนู้นก็จะมีก้าผักเต็มไปหมดเลยครับมี ผักคะน้าเดี๋ยวพาไปดูก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นกระหล่ำดอก ตรงนี้ก็เป็นฟักทองนะครับทางเหนือเรียกหมากน้ำแก้วนะครับตรงนั้นเป็นผักคะน้านะครับ นี่ ตรงนี้เป็นหอมแดง ตรงนี้เป็น ผักชีต้นหอมเนี่ยครับทางนี่กำลังจะออกนะครับ ผักชีต้นหอม ทางจังหวัดแพร่เรียกหอมน้อยครับ นี่ผักกาดขาว ตรงนี้ก็หวานผักกาดมันกำลังจะขึ้นนะครับ นี่ หอมน้อย นี่ครับหอมน้อยผักชี กับผักคะน้านี่ก็แบ่งออกไปปลูกแล้วนะครับ แบ่งแยกออกไปปลูก นี่ผักกวางตุ้งนะครับผักกวางตุ้งตรงนั้นต้นไอ้ ฟักทองนะครับเด็ดยอดขายนะเก็บยอดมาแกงนะครับ นุนถั่วฝักยาว นี่ ตรงนี้ก็เป็นผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาว นี่ก็เป็นกระหล่ำ นี่ครับช่วงฤดูหนาวปลายฤดูหนาวของทางเหนือก็จะปลูกผักกันอย่างนี้ครับอากาศมันให้นะครับที่จะปลูกผักกาดปลูก มันไม่มีแมลงอะไรรบกวนนะครับ นี่ก็เป็นต้นหอมกระเทียมนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวเหมือนกันครับ นี่ก็ปลูกใกล้ๆกับ ลวดเนี่ยครับนี่ตรงนี้ก็เป็นลวด นี่ก็เป็นช่องทางเดินที่จะเดินไปหา ไอ้คอกตรงกลางนานะครับ นี่ถังน้ำ3ถังนะครับ มันกินไม่หมดหรอกครับ3ถังนี้ก็ประมาณ6ถังสีนะครับ6ถังสีต่อวันเขากินไม่หมดนะครับ ก็ผมก็จะ สูบ จาก บ่อน้ำนะครับ บางครั้งก็ใช้น้ำประปาบางครั้งก็ใช้น้ำในบ่อน้ำนะครับ เปิดใส่ให้เขา ไว้ ตอนเช้าหรือตอนเย็นที่เราว่างๆนะครับก็มาเปิดทิ้งไว้ให้เขานะครับ แล้วเขาก็ เดินเลาะออก ตามท้องทุ่งเนี่ยครับ แล้วก็ เวลาเขาหิวก็ให้เขา เดินมากินเองนะครับเขาจะรู้ที่นะครับ เดี๋ยวมาดูไอ้ปริมาณที่ผมใส่ใน แต่ละถังนะครับว่าผมใช้ ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ1กำมือครับ ก็ ไม่มาตรฐานเท่าไหร่ครับประมาณ1กำมือ นี่ครับ 1 ถุงนี่ก็ ต่อ 1 วันนะครับ นี่ครับ เหลือๆก็เฉลี่ยไปครับ ก็เฉลี่ยไปนะครับเดี๋ยวก็เปิดน้ำ ใส่ให้เต็ม นะครับก็ประมาณ 2 ถังสีนะครับประมาณก็ถังฝา ถังหนึ่งก็ประมาณสัก เกือบ40 ลิตรนะครับ เกือบ40 ลิตรเพราะว่าถังนี้มันเป็นถัง100 ลิตรนะครับแต่ใส่ไม่เต็มนะครับประมาณ40 ลิตรนะครับ เป็นถัง100 ลิตรผ่าครึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเปิดน้ำใส่ให้เต็มนะครับเขาก็จะเดินมากินเองนะครับ ก็ช่วงเวลาเย็นๆช่วงนี้ผมมีภารกิจนะครับ ไม่ทันได้ออกไปถ่าย ไอ้วัวของเกษตรกรด้าน ข้างนอกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับวันนี้ก็ จะถ่ายวัว ของตัวเองแล้วก็ท่านผู้ชมได้ดู การให้อาหารการให้น้ำของผมนะครับว่าผมใช้วิธี แบบไหนผมก็จะใส่เกลือแบบนี้ทุกวันนะครับ บางวันถังไหนที่เขากินไม่หมดผมก็จะไม่เติมเกลือนะครับ ก็จะเติมเกลือเฉพาะ ถังที่เขากินหมดครับแต่วันนี้เขากินน้ำเสมอกันหมดเลย น่าจะหมดไปถังละประมาณสัก10 กว่าลิตรเนี่ยครับ20 ลิตรเนี่ยครับ ถังนี้ก็จะหมดเยอะหน่อยนะครับกับถังนี้นะครับ แต่วันนี้มาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าใส่ยังไงนะครับน้ำต่อเกลือ ก็1 กำมือครับต่อน้ำ2 ถังนะครับ นี่ประมาณนี้1 ถุงก็หมดไปพอดี3 ถังนะครับ เขากินไม่หมดนะครับน้ำทั้งหมดเนี่ยครับ ต่อวันกินไม่หมด ก็จะเหลือ เกือบครึ่งนะครับต่อน้ำที่ให้นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศมันอึมครึมด้วยครับเมื่อคืน ฝนตกหนักครับประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆนะครับฝนตกหนักมากเลย ก็ทำให้ ท้องนาพื้นที่ของจังหวัดแพร่นี่ก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำเหมือนกันนะครับ ก็ อากาศตอนนี้ก็ครึมๆเนี่ยครับยังมีเมฆหมอกอยู่นะครับ ก็ไม่แน่นะคืนนี้อาจจะตกลงมาอีกก็เพราะว่าอากาศมันเย็นๆ นะครับ แต่ช่วงกลางวันก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับ ตกเสร็จก็ร้อนนะครับ ไม่หนาวนะครับตก ปีนี้แปลกตรง ฝนตกแล้วไม่หนาวครับปกตินี่ทุกปีนี่เวลามีฝนตกปลายฤดูหนาวหรือช่วงเดือนมกรากุมภาเนี่ยครับ เวลาฝนตกแล้วจะมี อากาศหนาวเย็นด้วยครับแต่ปีนี้ ไม่เย็นไม่หนาวนะครับ ร้อนนะครับปีนี้จะร้อนไวจะแล้งไวนะครับดีว่ามีฝนมาช่วย หนึ่งหาแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยออกไปอยู่ข้างนอกแล้วคงจะหมดแล้วครับเมื่อกี้ผมเอามาไม่เยอะวันนี้ครับเอามาแค่2ต้นครับ นี่หมดละเหลือแต่ฟางนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนเขาก็จะมานอนอยู่ในคอกนี่ครับเมื่อคืนฝนตกตอนเช้านี่ผมเป็นห่วงเขา นึกว่าเขาจะไม่มาอยู่ในคอกนะครับแต่ พอมาแล้วปรากฏว่าเขาก็นอนกันอยู่ในคอกนี่ครับ เขาก็มานอนกันอยู่ในคอกทั้ง4ตัวเลยนะครับ ก็แต่ละตัวก็ไม่เปียกนะครับตอนแรกก็นึกว่าเขานอนตากฝนตามท้องนานะครับมาตอนเช้าแล้วปรากฏว่าเขาอยู่ในคอกหมดเลย ครับก็ สัตว์มันก็ฉลาดนะครับเขาก็รู้จัก เวลาเปียกฝนไม่เปียกฝนนะครับ เพราะวัวเนี่ยเขาไม่ชอบ ชื้นแฉะอยู่แล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ผมก็แขวนในนี่ให้เขาด้วย <laughs> ให้กับเจ้าหมู กับเจ้าไอ้กุมภาเนี่ยครับแขวนหอกนะครับบ้านผมเรียกหอก นี่ลำตัวของเจ้า กุมภานะครับรู้สึกว่าจะขยายยาวขึ้นนะครับ เมื่อก่อนคิดว่าเขาจะไม่ยาวนะครับ ดูสั้นๆป้อมๆนะครับแต่ตอนนี้ดูเขาขยายยาวขึ้นแล้วนะครับ นี่แม่มุก แต่ เขาได้ปล่อยเดินตามเนี่ยครับเขาได้กินเต็มที่เลยนะครับ หลังจากเขากินเสร็จเขาก็จะมานอนพักหรือ มากินฟางกินอะไรในเนี่ยครับเขาเจาะกินผมก็ทิ้งไว้ในรางด้วยครับนี่ เขากินเสร็จเขาก็ออกไปเดินเล่นของเขาครับ ก็เมื่อคืนฝนตกก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันนะครับกลัวหลักไอ้ลวดไฟฟ้าล้มด้วยครับ ล้มแล้วกลัวเขาเดินออกไปข้างนอกครับ แต่พอดีมาแล้วปรากฏว่าเขาอยู่ในคอกหมดเลยก็โล่งใจหน่อยครับ ก็ไม่มีหลักล้มด้วยครับ ก็เดี๋ยว จะเดินตรวจไอ้ รั้วไฟฟ้าอีกรอบนึงครับ ตอนนี้ผมก็ปลดรั้วไฟฟ้าออกไปแล้ว ครับให้เขาได้พัก ไอ้ทำงานบ้างนะครับเขาทำงานมา ทั้งคืนทั้งวันแล้วครับให้เขาหยุดประมาณสักชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวใกล้จะกลับบ้านก็จะเสียบไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่แม่ขาวก็ออกมาแล้วนะครับนี่ แม่ขาวนี่ก็จะเข้า2 เดือนแล้วนะครับ ผ่าน2 รอบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับนมเขาเริ่มเป่ง นี่ครับ วัวท้องก็เขาจะมีจุกนมอยู่นี่ครับนี่ ครับ นี่นมเขาเริ่มมีเป่งมีฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะติดแล้วนะครับก็ลุ้นอีกประมาณ7 เดือนครับ7 เดือนกว่าๆนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าเขาจะ ให้ลูก ออกมาสวยงามหรือเปล่านะครับ นี่ ชุดนี้ก็คงจะเก็บแล้วครับไม่ปล่อยออกไปแล้วนะครับ เก็บไว้ขยายในอนาคตนะครับ มาขาวมา ขาวแล้วออกมาเลย นี่ครับ เขาก็ออกมาอยู่ด้านนอก เขากินด้านในเสร็จเขาก็ออกมาอยู่ด้านนอกเนี่ยครับ เลาะกินเศษ ฟางเศษ หญ้าที่ออกใหม่ครับตอนนี้ได้ฝนไปก็คงจะ เริ่มแตกหน่อแตกใบกันขึ้นนะครับแตกยอดขึ้นนะครับ นี่ ก็ ถ่ายท่านชมได้ดูนะครับช่วงนี้ไม่ทันที่จะออกไปถ่ายข้างนอกจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยครับก็จะออกไปพบปะ กับเกษตรกร ที่อยู่พื้นที่อื่นๆด้วยครับถ่ายท่านชมได้ดูนะครับ ก็จะพยายามไปหาเกษตรกรรายใหม่ๆนะครับ เพื่อจะได้พูดคุยพบปะได้รู้จักกันนะครับ มีอะไรก็จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ